คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาตามตัวเลขอีกเช่นเคยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้ดูตัวเลขนะครับก็เดี๋ยวจะลงในคลิปนี้นะครับตัวเลข ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมาดูตัวเลขนะครับปู่ให้แล้วตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นตัวเดียวนี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับนะดูเยอะเดี๋ยวมันจะ จับเลขผิดอีกนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปชอบเลขที่ไม่ชอบเออไปชอบเลขที่ไม่ไม่ไม่ออก นะครับงวดก่อนปู่ก็ให้แล้วนะครับ อ่าแปดศูนย์สามก็ล่อหกหนึ่งสี่นะครับแต่ว่าถ้าเราไปตัดเล่นก็น่าจะเข้านะครับแต่ว่า งวดนี้นะครับเดี๋ยวปู่ให้เป็นตัวไหนก็เป็นแนวทางเด้อนะครับนะเป็นแนวทาง ครับ โอ้สร้างกำแพงเนาะ ช่างกี่คนนะพี่ สามปีใบเนี่ย อ๋อ ครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่ทางเข้ามานะครับทางเข้ามา สร้างกำแพงอย่างใหญ่เลยนะครับเนี่ย ครับสร้างกำแพง ที่จริงเลขปู่ที่เขียนไว้ตรงนี้เขียนตั้งนานแล้วนะครับก็เลขปู่ที่จริงงวดที่ผ่านมา ก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาต ครับปู่เขียนว่าเนี่ยตัวนี้นะครับที่ปู่เขียนไว้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ อ่าขึ้นเสาเนี่ย หก ก็มีหกหนึ่งสี่กับศูนย์สามนะครับ แต่ใครมาก็ต้อง อ่าขออนุญาตจากปู่ก่อนนะครับตอนนี้นะครับเพราะโควิดระบาดเดี๋ยวไปหาปู่ข้างในกันก่อนนะครับ ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สายบุญคุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาที่ปู่คำแสนนะครับหลังจากที่เลขออกแล้วก็ยังไม่ได้มาท่านเลยนะครับ ครับแต่ท่านว่าลืมหรือยังเนาะเนี่ยนะครับมาอยู่กับปู่คำแสนนะครับสวัสดีครับปู่ครับผม
ครับผม
ครับมาปู่คำแสน
สวัสดีเจริญธรรมบารมี
นะครับ หลังจากที่มาถ่ายบ่อยๆแล้วก็จับตัวเลขผิด <coughs> ก็ถูกแล้วแหละแต่ว่าเลขชอบกันนะ เลขชอบไปชอบเลขผิด
อืม
<laughs> ก็เลยทำให้คลาดเคลื่อนต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับทุกคนทุกท่าน นะครับที่ตามแล้วก็ซื้อตาม
แต่แนวทางมันก็ได้อยู่มันก็ถูกอยู่
นะครับ ครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาสนทนากับปู่ใน งวดที่ผ่านไปก็ผ่านไปแล้วนะครับ
อืม
เราเอางวดนี้ดีกว่าจะไม่พูดถึงงวดที่ผ่าน อ่าที่ผ่านมานะครับเป็นแนวทางงวดนี้ก็ เห็นปู่ว่าปล่อยแล้วเนาะวันนี้ปู่ว่าจะไม่
อืม
บอกครั้งเดียว
บอกครั้งเดียวไม่ไม่ต้องถ่ายหลายครั้ง
ครับ ครับ
ให้ครั้งเดียวจบ
จบ
อ่าที่ครั้งเดียวไม่ต้องให้วงให้ ให้ปูฟันแต่ว่าปูให้ไปเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
เอาตัวนั้นแค่นั้นจบ อืม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูปู่ ให้ปู่บงให้แค่ครั้งเดียวจบแล้วไม่ต้องไปดูอีกเนาะ
เชื่อมั่นศรัทธา อืม แล้วก็ จะได้ อืมในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อันนี้ก็จะให้แล้วก็ ครั้งเดียวไม่ไม่ต้อง อ่าถามว่าให้ปู่ให้อะไรอีกเนาะเออถามว่าปู่เน้นตัวไหนเดี๋ยวปู่จะไปวงให้ผิดตัวอีกแล้วก็จะยากอีก อืม
ครับ
ก็ นานเลยที่เขาจะตัดปุ๋ย
ปูฮะมากมากปูมีบอก
พลูหมดเกลี้ยงเลย
ครับ งวดนี้ก็ปูปล่อยเร็วอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ากลัวซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันก็เป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
อืม ก็เป็นแนวทางให้
อืมเป็นแนวทาง
เนาะจะได้ อ่าไปเสี่ยงดวงกันเอาไปดูกันเอาเนาะ
ครับ
ก็ ส่วนใครจะมาถ่ายอะไรอีกก็กูก็ขอแค่นี้แหละเพราะว่าไม่อยากให้มันไป อ่ามากมายเนาะให้แค่ เอฟ ซี ได้ เป็นแนวทาง
อืมเป็นแนวทาง แต่ถ้า เอฟ ซี ช่องที่เอาไปก็สามารถเอาไปได้เนาะผม
อืม
สามารถเอาไปไปบงแบ่งปันกัน
แล้วก็ไม่ต้องถามไม่ไม่บางคนก็ทักมาถามปู่ว่าปู่ตกลงให้ตัวไหนตกลงให้ตัวไหน คือตัวเลขมันคล้ายกันทั้งหมด
อ๋อ
มันมันก็แค่ต่างกันแค่ตัวเดียวบางคนเนาะ
ครับ
ฉะนั้น อันนี้ปู่เขียนเอาไว้ให้ก็ไปเป็นแนวทางตัวเองดูว่าเผื่อมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภก็ จะได้ทำบุญทำทานสร้างบารมีตัวเองเนาะอันนี้แค่นี้อืม
อืมมีแค่นี้เอง
อ่ามีแค่นี้
ครับนี่จุ่มอ่ะขออนุญาตดูแบบชัดๆหน่อยโอ้เพราะว่า ผ้าขาวนะครับส่วนมากก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม
มีแค่นี้อ่ะ ให้ดูเอาเริ่มชมเนี่ยอ่ะดูเอาปู่มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรเยอะอ่ะ
อ่าให้แค่นี้
ปู่ให้แค่นี้เอา
อืมถูกก็ถูกมันถูกก็ไม่เป็นไร
ไม่แน่ไม่แน่ใจอะไร
<laughs> แล้วแต่บุญวาสนาดวงวาสนา อืม
โอ้เลขเก่าเลย <laughs> โอ้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะเนาะปู่ ครับผม นะครับมีมีแค่นี้คุณผู้ชมนะครับที่เห็นนะ
อืมมีแค่นี้แหละ
ที่ปู่วงให้แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
ชัดได้ขนาดนี้แหละนี่
อืมชัดได้แต่กล้องมันรู้สึกว่าไม่ชัดเท่าไหร่
อืม ไปเขียนพาดหัวเอา
อืมเขียนฟันเอาเอาบอกเอาก็ได้อ่ะ
อืม นั่นแหละ เขียนไปเขียนใส่กระดาษให้มันชัดอีกอืมทีนึงแค่นั้นเองอืมว่าปู่ห้าไป
อืมอีกทีหนึ่ง อืม
เนาะ
ครับเดี๋ยว
ฉะนั้นก็ให้ทุกคนโชคดีมีชัยให้ทุกคน อ่าได้มีโชคมีลาภเนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าพลาดไปนิดนึง
ตัวพลาดจับตัวผิด
อืม
<laughs>
อ่าฉะนั้นสำหรับคนที่อ่าให้ มาถ่ายปู่บ่อยๆคือบางทีก็ทำงาน
ครับ
ปู่ก็ทำงานบางทีก็อยู่อยู่ข้างหน้านู่นก็จะไม่ค่อยมีเวลามานั่งสนทนาเท่าไหร่เนาะ
ครับ ครับ
อืมก็เข้าใจ เอฟ ซี ทุกคนที่อยากติดตามว่าแต่ละวันปู่ทำอะไรแต่ก็ ก็ต้องให้เวลาปู่ด้วยอืมจะมานั่ง <laughs> อัดคลิปทุกวันมันยังไงอ่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เอฟ
อืม
ก็ แอดมินนะครับก็
เออก็จะไม่มีการไม่มีการจุดธูปและไม่มีการจุดธูปไม่มีการทำน้ำมนต์และให้แค่นี้เอาแค่นี้จบแค่นี้พอแค่นี้แล้วก็ไม่ต้อง
โหลดเอาก็แล้วกัน ครับเห็นนะปู ฝันนะปูฝันว่ายังไงนะปู
ฝันว่าตกปลา
โอ้ตกปลาอืม
เออฝันว่าตกปลา ปลาช่อนตัวใหญ่ฝันว่าตกปลาช่อนตัวใหญ่ อ่า ได้หนึ่งตัวเราก็ ตีความฝันเป็นตกกหกแค่นั้นเอง เออปลาก็แปด
อ๋อ
ได้หนึ่งตัว
เองตัว
ก็เป็นแปดหนึ่งหก
แปดหนึ่งหก
อืม หรืออาจจะเป็นหกหนึ่งแปดหรือแปดหกอะไรก็ได้แต่แล้วแต่เราจะตีแต่ว่าเราตีมาให้ สามตัวก็คือแปดหนึ่งหกแค่นั้นเอง เนาะก็ อันนี้เป็นเพียงความฝันเพราะว่าในฝันเราได้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่
อ๋อ
เออ แล้วทีนี้พอเรามา มาเขียนเลขแล้ว เราก็ มาฝันว่ารถเราเนี่ยยางรถ แตกสอง สองล้อ
แตกสองล้อ
เออล้อเราก็ตีเป็นหกสองล้อเราก็ตีเป็นสอง
อืม
เออก็เป็นสองหกแค่นั้นเอง เนาะอันนี้เป็นเพียงแนวทางของความฝัน
ความฝัน
อ่าความฝันอันนี้ก็คือเขียนให้แล้วอืม
ปู่ไม่อยากให้ไปเล่นเลขอื่นอยากให้ไปเล่นเลขที่ปู่เขียนให้
ใช่ใช่เพราะว่าให้ครั้งแรกก็คือเอานั้นเราไม่ต้องไปตีเป็นตัวอื่น
ครับ
ถ้าเราไปตีเป็นตัวอื่นอีกมันก็จะเพี้ยนไปอีก
ครับ
เนาะก็ ให้
ตาม
ให้ เอฟ ซี เนี่ยเล่นอย่างมีสติ เนาะพิจารณาเอาว่าควรตัดเล่นตัวไหน กลับเล่นตัวไหนเดี๋ยวจะเหมือนงวดที่แล้วอีก อืม
<laughs> งวดที่แล้ว
โดยที่เราไปตัดเอาผิดตัวมันออกไปไอ้ข้างหน้ามันไม่อยู่ข้างหลัง เออ
ผมก็นั่นไปโชคเหมือนปู่เหมือนกันแต่ละคนก็โชคเหมือนกันนะงวดที่ผ่านมานี่
อืม นั่นแหละพอความชอบมันตรงกันมันก็เลยกลายเป็นอ่าทำให้เรามั่นใจตัวนั้น
ครับ ครับ
เนาะเราก็ไปตัดเอาตัวที่ถูกออก ฉะนั้นก็ไอ้นี้เรา ให้ไปกลับหน้ากลับหลังเล่นเอา เนาะเราจะได้ไม่ผิดหวังเราจะได้ไม่เสียใจอีกเลขความฝันก็มีแค่นี้เอง
ครับฝันว่าได้จับปลาช่อน
อืม
ไม่ได้จับด้วยปู่
จับจับ
จับปลาช่อนตัวใหญ่
อืม
อืม แต่ถ้าฟันแบบนี้ปู่ก็ ตีความฝันประมาณนี้อะเนาะ
อ่าก็ตีแค่นี้
ตีแค่นี้นะ
เออได้หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัวปลาก็เป็ด
อืม อืม ตกก็หกแค่นั้นเอง
ตก โอไปตกปลานะครับฝันว่าไปไปตกปลาได้ปลาช่อนหนึ่งตัว
อืม
ก็เลขก็มีแค่นี้เองนะครับ
อืม
คุณผู้ชมเนาะ ก็
หรือมันอาจจะมาตัวเก่าก็ได้หกหนึ่งแปดหกหนึ่งก็ได้มันก็ไม่รู้แต่ก็ว่าเราก็
เป็ดเอาหน่อย
ซื้อเสียงเสียงดูเอา อืม
แต่ก็อย่าลืม
แล้วแต่คนจะชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น อืม
แต่เลขปูก็อย่าลืมด้วยนะ
อืม
อย่างเช่นอะไรนะปูเดี๋ยวหกแปดหกหนึ่งนะปูเนาะ
อืม
แปดหกหนึ่ง บางทีเหมือนเลขที่ผ่านมาจาก หกหนึ่งสี่
อ่ากลายกลายเป็นหกหนึ่งอันนี้อาจจะมาเป็นแปดหนึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะ กลาย กลาย กลายเป็นแปดหนึ่งก็ได้เนาะกลายเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปด
เออ มันก็ ให้แยกเล่นเอา
ขออนุญาตปูเดี๋ยวขออนุญาตส่งให้
อืม
เอฟ ซี ได้ดูนิดนึงนะครับอ่ะเมื่อกี้นี้ก็ไม่ค่อยชัดแต่เป็นผ้าขาวนะเริ่มชมนะ
อืม
เดี๋ยวให้ชมชมนะครับเพราะปู่เขียนให้แค่นี้แหละเพราะว่า อ่าปู่งวดนี้คงจะไม่ถ่ายบ่อยแค่ครั้งเดียวนะครับ
อืมเพราะว่าจะไม่ถ้าทำน้ำมนต์เดี๋ยวเลขเข้าน้ำมนต์เห็นเป็นตัวนั้นเลขจุดธูปเห็นเป็นตัวนั้นอีก
ครับ
มันจะกลายเป็นเขวมันจะกลายเป็นไปเจาะจงรักตัวเดียว
คุย
เออฉะนั้นให้เรารักทั้งสามตัวนี้แค่นั้นเอง
แค่นี้เองเนาะปู่เนาะ
อืม
ถ้าถามเยอะเลยก็จะเคลื่อน เอฟ ซี ก็จะตามไม่วันไม่ไหวจะถูกหรือผิดก็เอาแค่นี้เนาะปู่
อืม เอาแค่นี้เอาแค่นี้ไม่ให้ไม่ไม่ให้เยอะอีกแล้ว
ไม่ไม่เยอะ
อืม เพราะว่าปกติก็ให้แค่นี้อยู่แล้ว
แต่ ครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงถ้าปู่ฝันเห็นทะเบียนรถปู่ก็ทะเบียนรถปู่ก็มีอะไรก็มีหก
เออก็มีแปดหกแค่นั้นเอง
แปดหก มีแค่แปดหกนะครับคุณผู้ชมทะเบียนรถปู่เนี่ยได้จะไปถ่ายให้ดู ปู่ฝันเห็นรถยางแตกสองล้อ ล้อหน้าล้อหลังปู่
ล้อหน้า
ล้อหน้าอ๋อ
อืม
ล้อเดียวแตกล้อเดียว
แตกสอง
แตกสอง แตกสองล้อเลยนะครับ แตกสองล้อเลยแต่ก็เลขอยู่ในนี้แหละไม่ไปไหนหรอก
อืม
แตกสองล้อก็นี่ฮะหกหกสอง
อืมแค่นั้นเอง
<laughs> แค่นั้นเองนะฮะคุณผู้ชมเนาะโอ้ เนี่ย ความฝันของปู่ก็เล่าให้ฟังหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับมีอะไรกับปู่ก็
อืมแล้วแล้วแต่จะไปตีความหมายเอาเอง
นะครับ
เออ
งวดนี้ก็ไม่ อ่าให้ปู่ทำงานแบบสบายอาจจะไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมคุณผู้ชมที่เคยชมอยู่อยากจะให้ปู่ถ่ายปู่หน่อยไปถ่ายปู่หน่อยบ่อยๆก็ งวดนี้ก็จะถ่ายปู่แค่ คลิปนี้
อืม
อาจจะ ไม่แน่ใจนะครับกับวันสุดท้ายอาจจะมาแค่มาถามถามปู่แล้วก็มาอาจจะคุยกันเองนะครับแต่อาจจะไม่ได้คุยกับปู่แต่ว่าเราจะมาเล่า
อืม
ให้ฟังเพราะปู่ให้แล้วนะครับ
อืมให้แล้ว
ให้แล้ว เลขปู่ให้แล้ว นะครับ เนี่ยฮะ ชัดๆนะปู่ให้แล้วสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปู่นะครับก็
อืม ให้โชคดีให้โชคดี
สาธุให้โชคดีนะให้ เอฟ ซี ที่ชมปู่อยู่ก็
ให้โชคดีให้โชคดี
ปู่ก็ยังเหมือนเดิมแหละ
เนาะ ยังเหมือนเดิม
แล้วก็คลิปนะครับคลิปนี้อาจจะ ไปดูไปหลายช่องก็ปู่ก็ปล่อยเหมือนเดิมเนาะปู่เนาะ
แต่ว่าก็น่าจะมีแค่นี้แหละเพราะว่า
อืม
ปู่
ไม่ให้ถ่าย
ไม่ไม่ไม่อยากให้ถ่ายแล้วเพราะว่าเลขตัวเดียวกันก็ไปถามกันเอาเองทีนี้
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
อืมมัน มาไทย
บ่อย
ไอ้บอยเกินเดี๋ยวปู่ไม่มีเวลา
ใช่ปู่ไม่มีเวลา
อืม <laughs>
ครับขอบคุณคุณปู่มากครับวันนี้ครับสาธุสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับสาธุสาธุขอบคุณ
ครับผม ให้ร่ำให้รวย
เอฟ ซี ด้วยที่รับชมนะครับติดตามช่องคุมทรัพย์พญานาคเยอะๆแล้วก็ทีมงานเราด้วยเนาะ
อ่าติดตามกันติดตามกันดูความ
ที่ ช่องใน ปู่ปล่อยให้แล้วครับ